สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับตักกับมุมมองดัชนีค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2024 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามุมมอง DE40 เนี่ย แล้วก็ US 100 เนี่ย วันนี้มีตรงไหนที่น่าสนใจในการเข้าเทรดกันบ้าง และน้องเนี่ยจะทำ New High ได้ไหม จะขึ้นต่อหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ เริ่มต้นกันที่น้อง DE40 นะคะ น้อง DE40 เนี่ย ขออนุญาตพาไปดูที่ Time Frame Day หน่อย เห็น demand ที่เราตีไว้แล้วเรียบร้อยเนี่ย นั่นก็คือ Time Frame Week นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Week นี้น้องจะปิดเป็นแท่งเขียวแบบนี้ได้ไหม หากว่าน้องปิดแท่งเขียวปั๊บ เราจะได้ demand ของ week เพิ่มอีกหนึ่งจุดนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าใน week นี้เนี่ยเขาจะปิดเป็นแท่งเขียวแบบนี้ไหมนะคะ ถ้าปิดแบบนี้ได้แน่นอนไป new high อีกรอบหนึ่งแน่นอนนะคะไปดูต่อในส่วนของ time frame day กันบ้าง time frame day นะคะ ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยติดอยู่ที่แนวต้านเดิม แต่ว่าต้องบอกว่าแต่ว่าทำทรงเหมือนจะไปต่อแล้วนะทุกคน ทำทรงเหมือนจะไปต่อเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แหละมีการติดอยู่ที่ต้านเดิม แต่แท่ง day เมื่อวานค่ะ ปิดเขียวและเขียวมาหลายวันและ 1 2 3 4 5 6 6 วันแล้วนะคะ 6 วันแล้วคือตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วเนาะจนมาถึงวันเนี้ยปิดเขียวมาตลอดเลยนะคะ เรามารอลุ้นกันเลยว่าวันนี้เขาจะขึ้นไปอีกได้ไหม หากขึ้นไปได้จะทำให้ week นี้นะคะ complete เลยว่าเราจะได้เป็น rally base rally ของ week จำได้ไหมเรามารอดูกันนะคะว่าเขาจะปิดแบบไหน แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ Time Frame Day เนี่ยเขามี demand ที่รอรับราคาอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ เป็น demand day ที่รอรับราคาอยู่ที่ประมาณ 18650ละกัน เลขกลมๆ 18650 นะคะ เป็นจุด day ที่รอรับราคาอยู่ จุดแรก ถ้าน้องย่อลงมาตรงเนี้ยน่าสนใจนะคะ แต่ว่าเอางี้ละกัน ขอให้วันนี้เขามีแท่งยืนยันให้เราหน่อย ว่าฉันจะยืนเหนือแนวต้านเดิมแล้วนะ แล้วถ้าย่อลงมาเนี่ย มีแน่ มีเราแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่เราจะรอเข้าเทรดกัน แต่ถ้าน้องอ่ะย่อไปลึกลงมาหน่อย เราก็จะได้เป็นกรอบด้านล่างตรงนี้นะคะ มีถึง 3 จุดที่เรารอกันอยู่เลยนะคะ ก็จะมีเนี่ยมันซ้อนๆกันอยู่เนาะตรงนี้นะคะ ก็เป็น demand week ทั้งนั้น รวมถึงค่ะตรงนี้มีแนวรับนะคะที่สำคัญเหมือนกันนะ นี่ ที่เขาเคยมาติด test test เป็นรับรับต้านต้านอยู่แถวนี้นะคะ สุดท้ายขึ้นเป็นแนวรับแล้วทุกคน ตรง 18418.8 นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะอ่ะ เดี๋ยวขอตีเส้นอันนี้เป็นเส้นสั้น ให้ดูว่าเป็นโซนนะคะ ตรงนี้ 18650 นั่นเอง ตรงนี้นะคะ เป็นแนวรับ บวกกับโซน เป็นโซนแหละ เป็นโซนของ time frame day นะคะ เรามาดูกันว่า เอ้ย น้องจะไปต่อเลยไหมนะคะ แล้วเราจะไปท่าไหนได้บ้าง ไปดูค่ะ ในส่วนของ H4 กันบ้าง สวยงามมาก H4 ก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ และจุดที่เราจะรอเข้าเทรดกันนะคะ ก็คือแถวๆบริเวณของ Demand Day เนี่ยแหละนะคะ ที่เราจะรอเข้าเทรดกัน นี่เลยอยู่แถว 18650 ตอนนี้ถ้าน้องย่อลงมา ตรงนี้มีเราแน่นอนนะคะ เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ รวมถึงค่ะ ก็จะมีกรอบร่างด้านล่างเนาะ ที่จะพิจารณาในการเข้าเทรดได้นะคะ อันนี้เป็นด่านแรกๆที่ใกล้กับราคาปัจจุบันมากที่สุดนั่นเอง ไปดู H1 ต่อค่ะ เพราะว่าน้องค่อนข้างจะ strong trend มากๆ เราก็จะหาจุดในการเข้าเทรดนะคะ นี่ พอมาดูใน H1 ค่ะ จะพบว่ามี demand นะคะของ Time Frame H1 เนี่ย รอราคาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ รอราคาอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอัน ตรงนี้นะคะ เป็นอันที่2 และอันที่ 3 นี่ มี 3 จุดนะคะของ Time Frame H1 นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบอกเลยว่าต้องใช้การยืนยันแท่งเทียนนิดนึงนะคะว่าให้เขาขึ้นต่อใน Time Frame H1 เนี่ย ขอให้เขาสร้างแบบนี้ ทำเป็น Rally Base Rally ให้เรา แล้วพุ่งขึ้นไป ให้เราได้ย่อบ่าย ยืนเหนือแนวต้านนี้นะคะ เราจะได้เข้าเทรดกันต่อ และแน่นอนว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญเลยทีเดียว น้องนะคะ มีโอกาสที่จะเทขายทางกำไรนะคะ ย่อมาได้ลึกหน่อย แล้วค่อยปรับตัวขึ้น ก็เป็นได้นะคะ ขอให้เขามาเป็น2ภาพนี้แล้วกันเนาะ ถ้าเขาจะขึ้นเลย ขอให้เขาสร้างเป็น Rally Base Rally แล้วก็ย่อ พุ่งขึ้นไปแล้วก็ย่อให้เรา buy ขึ้นไปได้ หรือว่าถ้าเขาย่อลงมาลึกหน่อย ก็ขอให้เขามาประมาณนี้แหละ แล้วก็ให้เรานะคะได้ buy ต่อขึ้นไปนะคะ ซึ่ง 3 จุดตรงเนี้ยเรียกว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าเทรดมากๆเลยนะคะ หน้า buy ยังคงได้เปรียบอยู่ M30 กันบ้าง M30 เนี่ยบอกเลยว่ายังไม่มีรูปทรงอะไร ที่น่าสนใจเลย มีอีกหนึ่งภาพก็คือเนี่ยน้องอาจจะมีการย่อลงมาหน่อยนะคะ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นไปแบบนี้ก็เป็นได้ เราก็รอเป็นภาพ QM buy ต่อเนื่อง ขึ้นไปได้เลยนะคะ ถ้าเขาลงมาเป็นทรงนี้เนาะ ก็จะรอให้เขานะคะว่าผลักที่ demand ของ H1 และชนะสวิงนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ย่อเทรด QM buy กันต่ออย่างนี้ปั๊บ อย่างนี้นะคะอ่ะมี 3 ภาพ นะคะ รอให้เกิดภาพใดภาพหนึ่งนะคะ แล้วก็ ขึ้นไปแบบมีแท่งยืนยันเหนือแนวต้านให้เราสักนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ย่อแล้วก็ buy กันต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของ DE40 นั่นเอง ไปดูต่อในตัวของ US 100ค่ะ ไปดูใน Time Frame Week กันบ้าง Time Frame Week เนี่ยยังคงเป็นแท่งเขียว และดูเลยว่า week นี้จะเป็นเขียวต่อได้เลยไหมนะคะ ถ้าได้เลยเนี่ยได้ ส่งขึ้นไปทำ new high ได้อีกรอบหนึ่งนะ แต่ณปัจจุบันค่ะเขาอะ ติดอยู่ที่ supply ของ Time Frame Week เนี่ยแหละ บวกกับ ชึบ เด้งขึ้นมาจากแนวรับนะคะ ตอนนี้ week ยังไม่ได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงเลยนะคะ มีเพียงแค่ว่าเขาไหลเทราคาลงมานั่นเอง แล้วก็มาติดกับรับที่สำคัญของ Time Frame Week แล้วก็ดันตัวต่อขึ้นไปนั่นเองเนาะ มาดูค่ะว่า ลุ้นเลยว่า week นี้จะปิดแบบไหนเนาะเพื่อลุ้นว่าเป็นแท่งเขียวไหมนะคะ ส่วนมาดูใน Time Frame Day ค่ะ ณ ปัจจุบันล่าสุดเลยเนี่ย เขาได้ทำเป็น 2 สวิงตีขึ้นมาได้และครบเงื่อนไขในการเปลี่ยนเทรน แล้วนะคะ หรือว่าครบเงื่อนไขในการเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนั่นเองเนาะ มาเรามาดูกันว่าแล้วน้องมีตรงไหนบ้าง demand นะคะ ณ ปัจจุบันนี้มี demand ตรงนี้ นะคะ 1 จุดไปนะคะ เป็น drop base แล้วก็แรลลี่ขึ้นไปนั่นเอง นี่ นะคะ ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจ ถ้าน้องลงมานะ แต่ว่ารอดูซิว่าใน day เนี้ยจะปิดแบบไหน ถ้าน้องปิดเขียวขึ้นไปเนี่ย จะทำให้ week เนี่ยเขามีแท่งเขียวเป็น imbalance เพิ่มขึ้นนั่นเอง นะคะ เราก็จะมาดูในสัปดาห์ถัดไปเนาะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบอยู่นะคะใน demand ของ day เดี๋ยวเราย่อยไปดูใน time frame เล็กหน่อย ว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจในการเข้าเทรดบ้าง ไปดูใน H4 กันค่ะ พอย่อยมาดูใน H4 นะคะ จะพบว่า มี demand ที่เขามา test ราคาไปแล้วแหละหลายครั้งแล้ว แล้วเขาก็ผลักตัวขึ้นไปนะคะใน time frame ของ H4 ตรงนี้ ตอนนี้ในภาพของ H4 นะคะ มี 2 จุดที่เรารอในการเข้าเทรดกันก็คือ 1 จุด 2 จุด แต่ตรงนี้ถ้าลงมาเนี่ยจะต้องใช้สัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดแล้วนะ เช่น QM อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้องเอามา test ไปหลายครั้งแล้วเนาะ โซนยิ่งใช้ยิ่งอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเข้าเทรดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ต้องใช้สัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดแล้วนะ พอมาดูในส่วนของ supply บ้างค่ะ H4 ก็จะมี supply ที่เหลืออยู่ด้านบนนี้ วันนี้เนี่ยมุมมองของ H4 เนี่ยขอหนึ่งอย่างได้ไหม นี่นะคะปึ๊บเขาค่อนข้างจะแบบอ่ะจะขึ้นหรือจะลงหรือยังไง ขอให้เขาทำเป็น rally base rally ลุได้ไหมลุโซนนี้ไปเลยค่ะ เราจะได้วิ่งเล่นอยู่ในโซน supply ได้นะคะ แบบนี้ขอให้ลุขึ้นไปเลยนะคะ เราก็จะได้ย่อแล้วก็ buy กันต่อ แต่ถ้าน้องไม่ทำอย่างนั้นก็อ่ะลงมารับพี่ข้างล่างได้ไหม พี่จะได้เทรด buy ขึ้นไปต่อนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าใครจะเทรด buy อยู่ตรงโซนนี้อีกรอบหนึ่ง จะต้องใช้สัญญาณ confirm ใน time frame เล็กในการเข้าเทรดแล้วนะจ๊ะ เนื่องจากที่บอกไปว่าโซนเขายิ่งใช้ยิ่งอ่อนแอถูกไหมคะ ก็ใช้สัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดแทนแล้วกัน หรือว่าถ้าลงมาเป็นโซนล่างอ่ะเข้าได้เลยนะคะ เข้าได้เลย โอเคไหมตรงนี้นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าเทรดอยู่ดีนะคะ ยังไงหน้าเทรด buy ก็ยังคงได้เปรียบอยู่นะจ๊ะงั้นก็รอเป็น2ภาพนี้แหละ เพราะว่าถ้าหลุดจาก supply ตรงนี้ไปได้เนี่ย เราจะได้ย่อ buy ไปจนถึง supply ด้านบนได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็คือมุมมองดัชนีนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2024 นั่นเองค่ะ ยังไงก็วันนี้นะคะ ก็เป็นวันศุกร์นะคะ ก็ใครที่ happy กับกำไรมาทั้งอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้ก็สามารถที่จะพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบอุ๊ยวันศุกร์ฉันก็เทรดอยู่ก็สามารถตั้ง alert ในจุดต่างๆที่ตักติให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะตักก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ